สวัสดีครับทุกคน คลิปนี้เป็นคลิปญี่ปุ่น 8 วัน 7 คืนครับ สวัสดีตอนเช้าที่สุวรรณภูมิครับ
คลิปนี้ผมจะพาทุกคนไปดูตึกเก่าๆที่คาวาโกเอะ บันไดหมุนได้ที่โรงเรียนเวทมนต์ ไปเที่ยวสวนสนุกที่จะพาเราลอยไปในโลกแห่งจินตนาการ เราจะไปคามาคุระพร้อมกับไหว้พระขอพรหลวงพ่อองค์ใหญ่ ไปเดินเที่ยวเมืองน่ารักน่ารักท่ามกลางหิมะที่ตกแบบโอ้ ไปเรียนวิธีการเล่นหิมะที่ถูกต้องที่สกีรีสอร์ท และไปเดินข้ามแม่น้ำไดยากาวะโดยสะพานสีแดงอันศักดิ์สิทธิ์ และนี่ก็คือ 8 วัน 7 คืนกับ Prodygo Go to ญี่ปุ่นกับเมืองต่างๆใกล้ Tokyo กันครับ
Take off แล้วนะครับ
และสำหรับญี่ปุ่นรอบนี้ เดี๋ยวเราจะนั่งเครื่องบินจากสนามบินสุวรรณภูมิไปต่อเครื่องที่ไทเป แล้วก็นั่งสุดสายไปลงที่สนามบินนาริตะ หรือว่าโนบิตะ จากนั้นเราก็จะนั่งรถไฟเคเซสกายไลน์ไปลงอุเอโนะซึ่งจะเป็นฐานที่มั่งหลักของเราในทริปนี้ครับ
ตอนนี้เราอยู่บนเครื่องบินนะครับ
Welcome to Japan.
Welcome to Tokyo.
โรงแรมของเราชื่อมารุธานีครับ อยู่ใกล้กับสถานีอุเอโนะนี่แหละ ใช้เวลาเดินทางไม่กี่นาทีก็ถึง เดี๋ยวเราเอากระเป๋าไปเก็บ แล้วก็ออกมาหาอะไรกินที่แฟมิลี่มาร์ทกันครับ ผมมีเล็งไว้ในใจแล้วแหละว่าจะกินอะไร ผมเคยกินตอนมาเมื่อปีที่แล้ว
พ่อครับลูกอยากลองกินซุปเห็ด
อืมเอาสิ <laughs> ได้เลย
เห็ดกับแซลมอนเอาไปสองเลย
เออเอาไปสองเลยอ่ะ
แม่อยากลองกินเห็ดไหม
โอเค
แล้วเหรียญเปลี่ยนสกุลเงินแล้วเหรอพอดีวันนี้มามืดไปหน่อย เดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะมาดูกันว่ามีอะไรให้รีวิวมั่ง เดี๋ยวขอนอนก่อนนะครับ
สวัสดี Day 2ที่ Tokyo นะครับ ไปเลย
ตอนนี้เราอยู่บนรถไฟยามาโนเตะไลน์นะครับตอนนี้ดูทางซะก่อน
所沢に到着いたします。お出口は右側です。新宿線はお乗り換えです。We will soon arrive at 所沢。本川越、本川越、終点です。お出口は左側です。 We will soon arrive at Honkawagoe. This is the last stop of this train.
เราอยู่ที่คาวาโกเอะกันแล้วนะครับ
เรากำลังจะเดินไปหอระฆัง แต่เดี๋ยว รอสัญญาณไฟก่อน
เราจะเดินไปหอระฆังเดี๋ยวรอสัญญาณไฟก่อน เราจะซื้อน้ำ
อันไหนเอ่ย
อันนี้นะ
อันนั้นน้ำเปล่านะ
เป็นน้ำพีช
ไหนเนี่ยเหรอ อ๋อใช่ใช่น้ำพีชครับ กดเอาหยอดเหรียญก่อน
เออ
หรือว่า เหรียญ500เขาก็รับนี่
และสำหรับ Day 2 เราจะไปเที่ยวที่คาวาโกเอะกันนะครับ ที่จริงทริปนี้เราก็มาทั้งหมด 12 คนนะครับ มีแม่แจ๊เป็นหัวหน้าทีม แต่พอดีว่าเช้านี้มีเหตุขัดข้องทางเทคนิคนิดหน่อย ทริปครึ่งเช้าก็เลยต้องไปกันเองก่อน ลืมบอกไปที่เที่ยวหลักๆของ EP นี้ก็จะมีเมืองเอโดะโบราณคาวาโกเอะกับ The Making of HarryPotter นะครับ อย่างที่บอกเดี๋ยวเช้านี้เราจะไปคาวาโกเอะตามแผนเดิม เดี๋ยวไปรวมตัวกันอีกทีที่ HarryPotter นะครับ จากสถานีเวโนะมาที่นี่ก็ไม่ยากนะครับ อันดับแรกเราก็นั่ง JR ยามาโนเตะมาลงที่อิเคบุคุโระซื้อตั๋วเครื่องรางเซบุคาวาโกเอะพาสถืออันนี้ไปโชว์ในสถานี เราก็จะสามารถผ่านเกตขึ้นอิเคบุคุโระมาต่อสายสีฟ้าที่สถานีโทคุรุซาวะเพื่อที่จะมาลงสุดสายที่ฮอนคาวาโกเอะได้เลยครับ
โอเค ร้อนร้อน
ตอนนี้เราขอแวะกินข้าวหน้าปลาไหลก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวเรา
เปิดสิ
ก็จะไปที่หอระฆังกันนะครับ
เออ
พอไปหอระฆังเสร็จ
ไปหอระฆังหอระฆัง
แล้วเรา
ระวังรถ
ก็จะไปที่ HarryPotter
อ่ะ อ่า อ่ะ เชิญครับ
และนี่ก็คืออาหารเช้า ก็จะเป็นข้าวหน้าปลาไหลไฮโซ โอ้โหเฮ้ อร่อยสุดติ่งกระดิ่งยอดไปเลยครับ
อากาศถนนเป็นไงบ้างหนาวไหมหนาวไหม <laughs> เอ๊ะสะกดคำว่าหอระฆังสิ <laughs> นี่หอระฆังอยู่ตรงนี้
แล้วเราก็มาถึงหอระฆังแห่งกาลเวลา
ครับหอระฆัง
โทกิโนะคาเนะ ไม่ใช่คานี้นะครับ สัญลักษณ์ของ Kawagoe จังหวัดไซตามะแล้วนะครับ หอระฆังแห่งนี้ทำหน้าที่บอกเวลามายาวนานตั้งแต่สมัยเอโดะนะครับ ตามประวัตินี่ถูกไฟไหม้มาหลายครั้งแล้ว แต่เขาก็สร้างขึ้นมาใหม่ทุกครั้งนะครับสำหรับผมแล้ว เรื่องนี้สะท้อนให้เห็นอะไรอย่างหนึ่ง นั่นก็คือความสำคัญของเวลา ว่ากันว่าเสียงของระฆังที่นี่เพราะมากๆ วันหนึ่งเขาจะตี4ครั้ง ครั้งแรกคือตอน6โมงเที่ยง บ่าย3 แล้วก็6โมงเย็น น่าเสียดายมาไม่ตรงจังหวะเวลาเลยไม่ได้ฟังครับ
โอเค บ๊ายบาย ถ่ายวิดีโอ
เรามีเวลาอีกไม่มากแล้ว เพราะมีนัดกับ Our Team ที่ HarryPotter ครับ ก็ bye bye Kawagoe จากเมืองโบราณ แล้วเราไปต่อที่เมืองเวทมนต์กันครับ
1 2 3สวัสดีครับตอนนี้เราอยู่ที่ HarryPotter นะครับ
โอเคตามมาเลยครับ
อ่ะถ่ายข้างหน้ากันเร็ว นี่พี่บดหันหน้ามาก่อนลูก มาพ่อ
หนึ่งสอง สาม
ต้องบอกว่าที่นี่คือสวรรค์ของเหล่าพ่อมดแม่มดนะครับ แค่ตรงบริเวณทางเข้าตรงนี้ มันก็ใช่แล้วอะครับ แต่นี่เป็นแค่ร้านอาหารที่นั่งกินข้าวแค่นั้นนะครับ แล้วเราต้องเดินเข้าไปข้างในครับ แถวก็ข้างๆยาวเลย ตรงไปจุดแรกจะมีพวกโปสเตอร์หนังภาคต่างๆ สวยดี และเขาให้เรายืนฟังอะไรสักอย่างก็ไม่รู้ ภาษาญี่ปุ่นทั้งนั้นเลย ฟังไม่ออก นานด้วย เสร็จแล้วเขาก็จะเปิดประตูให้เราเข้าไปข้างใน แล้วเราก็ต้องร้องว้าว ไม่ใช่อะไรหรอก คือว้าวให้กับความยิ่งใหญ่ของเขานะครับ ห้องแรกก็จะเป็นฉากงานเลี้ยง ซึ่งก็ทำออกมาสมราคาอยู่นะครับ แต่ผมคิดว่าตรงนี้นะตรงห้องอาหารตรงทางเข้าทำเหมือนกว่าอีก คือตรงนี้มีแต่โต๊ะเปล่าๆ ไม่มีพ่อมดนั่งอยู่สักคน มันดูไม่ค่อยมีชีวิตอะครับ แต่ดีเทลดีอยู่นะ ถ่ายรูปสวยอยู่ ตรงห้องต่อไปนี่ไฮไลท์ครับ มันเป็นฉากทางเข้าบ้าน ซึ่งมันก็จะมีบันไดขยับได้ ซึ่งขยับได้จริงจังมากครับ บันไดจริงๆ อันใหญ่ๆ หมุนไปหมุนมา อันนี้ว้าวครับ บอกได้เลยว่างานละเอียดจริง นี่คือห้องที่2นะครับ พวกเรายืนทำท่าบ้านนอกเข้ากรุงอยู่ห้องนี้นานมาก ถ่ายรูปกันเพลินมากครับบอกเลย
อ่ะแจก
แล้วก็ขยันขยับด้วยนะครับเนี่ย เห็นปะเห็นปะหมุนอีกแล้ว นอกจากบันได ห้องนี้ก็จะมีอะไรให้เราเล่นด้วย คือเขาจะให้เราบันทึกวิดีโอไว้ และวิดีโอที่เราถ่าย มันก็จะไปขึ้นอยู่ในกรอบรูปที่แขวนอยู่ตามผนังห้องนี้ครับ ส่วนห้องต่อๆไปมันก็จะเป็นเหมือนพวกฉากในหนัง บางห้องก็จะเป็นเหมือนห้องจัดแสดง ลักษณะคล้ายๆว่าจะรวบรวมทุกอย่างมาเก็บไว้ เหมือนเป็นพิพิธภัณฑ์เลยครับ เพียงแต่ว่าเก็บอยู่ในสถานที่ที่มันได้ บรรยากาศมันก็ได้ มันโอโถงอลังการสุดๆ ถ่ายรูปนี้ไม่ต้องหามุมเลยครับ ไม่ว่าจะยืนอยู่ตรงไหน ก็จะได้รูปสวยแน่นอน เพราะเขาตั้งใจเนรมิตที่นี่
อันนี้
ให้เราเข้าไปอยู่ในสถานที่ที่มันเกิดจินตนาการอยู่แล้วครับ
อ๋อ
เดี๋ยวพอผ่านป่าตรงนี้ไปเราจะพักกันสักแป๊บ ผมจะพาไปชิมของอร่อย ที่จะเป็นไฮไลท์อีกอย่างของที่นี่ครับ
แล้วมีแมง ยักษ์ เราจะกินบัตเตอร์เบียร์กันนะครับ
เป็นไงบ้าง
อร่อย
กินให้หน่อยนะลูก
ไอศครีมเหรอ เราขอกิน
ดี
เราขอกิน
อร่อย
เป็นไง
อร่อยให้พ่อกินหน่อยพ่อกินหน่อยพ่อ
เดี๋ยวให้ลูกชิมกันลูก
จะกินเบียร์แล้วเราอ่ะ
<laughs> ดูปากดูปาก
ไอ้ อุ้ย เบียร์หมาอะไรกินนี่ มันเหมือนไม่ใช่เบียร์เลยอะเธอ
อืมอร่อย อืมนี่ โชว์หน่อยโชว์บัตเตอร์เบียร์หน่อย
หลังจากดื่มบัตเตอร์เบียร์เสร็จ เราก็จะมาขึ้นรถไฟที่แฮร์รี่ขึ้นกัน คือญี่ปุ่นทริปนี้ นอกจากเคเซ JR ชินคันเซ็น รถไฟแฮร์รี่ก็เอาด้วยครับ ขึ้นรถไฟให้ฉ่ำไปเลย ที่จริงที่นี่มีรายละเอียดเยอะมากครับ นี่ผมถ่ายมาไม่หมดหรอก กิจกรรมบางอย่าง ผมก็ไม่ได้ไปต่อคิวเล่น คือที่นี่เขาก็จะพยายามให้เรามีส่วนร่วมไปกับหนังมากที่สุด มีไม้กวาดให้เราขี่ มีสัตว์แสนให้เราเชียร์คลินิก แล้วก็อีกเยอะเลยครับ แต่คนก็เยอะครับ เอาจริงๆ แค่เดินไปตามห้องแต่ละห้อง เดินไปเรื่อยๆ แค่นั้นก็ฟินแล้วครับ
มีหนังสือปีศาจด้วย
เนอะ ไหนไหนไหนหนังสือปีศาจ นี่เหรอ เฮ้ย หนังสือ ฮะจะโทรมา
แล้วก็ตามสเต็ปครับ หลังจากที่บิ้วมาตลอดทาง ก็จะปิดท้ายด้วยร้านขายของที่ระลึก และสำหรับวันนี้เราก็จะไปจบที่ร้านอาหารแถวโรงแรม แล้วก็แยกย้ายกันไปพักผ่อน
โอ้ เริ่มเลย เจอยัง เจอแล้ว
พรุ่งนี้จะพาไปดิสนีย์ซีแต่วันนี้ขอนอนก่อนนะครับ แล้วเจอกัน9 โมงเช้านะครับ